สวัสดีครับเพื่อนๆผม watcharin DIY ครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารับชมวิธีการ ตัดหางสันจะเข้และตัดหางเชิงชายนะครับ ครับจะมีวิธีการทำกันอย่างไรนั้นให้เพื่อนๆติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ เพื่อนๆครับ เมื่อได้ทำการติดแปตัวหลักนะครับตัวหลักก็หมายถึงแปที่ขนานกันไปกับอาสีด้านยาวนั้นนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และก็ได้ทำการติดแปตัวอื่นๆตลอดไปจนถึงตำแหน่งของอกไก่นะครับรวมทั้งสองฟากก็ได้ทำการติดแปทุกๆตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เว้นแต่จะเป็นแปตัวสุดท้ายนะครับที่ยังไม่ได้ทำการติดตั้งก็คือแปที่อยู่ตรงริมชายคานั่นเองนะครับเพื่อนครับสำหรับวิธีการติดแปตัวสุดท้ายพร้อมทั้งการหาค่าตัด ไม้ หางจันทันนะครับและก็หางสันจะเข้นั้นนะครับ เพื่อนๆ ก็ติดตามรับชมวิธีการ ตัดหางจันทันและ หางสันจะเข้กันได้เลยนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นวิธีการหาตำแหน่งในการ ตัดหางจันทันนะครับ สำหรับกระเบื้องลอนคู่นะครับ4ฟุตนะครับก็จะมีความยาวอยู่ที่120เซนนะครับเมื่อเราใช้ขอ8นิ้วก็จะมีระยะขออยู่20เซนนะครับฉะนั้นก็จะมี ระยะของแปอยู่ที่1เมตรพอดีนะครับครับเมื่อ1เมตรพอดีนั้นนะครับก็จะมีไม้ แปเราก็จะเป็นไม้นิ้วครึ่ง3นะครับก็อยู่ที่ประมาณ7เซนครึ่งหรือ8เซนนะครับครับฉะนั้นเราก็จะทำการเกี่ยววัด จากแปตัวที่2เลยนะครับคือตัวหลักนี้นะครับ ครับเกี่ยวที่หลังแปนะครับเมื่อเกี่ยวเสร็จแล้วก็ให้ดึงมา ในระยะอยู่ที่108เซนนะครับ ครับได้108เซนในตำแหน่งไหนก็ทำการขีด mark ไว้ ครับเมื่อได้108เซนตำแหน่งไหนนะครับก็ทำการขีด mark เอาไว้นะครับ การขีดจากไว้ให้ชัดเจนนะครับ ครับสำหรับจันทันตัวที่จะทำการวัดหานี้นะครับก็จะเป็นตัวที่อยู่ ใกล้กับ ตัวสันจะเข้นะครับครับต่อไปเมื่อเราได้ทำการวัดมาจากหลังแปมายังตำแหน่งของหางจันทันนี้ที่108เซนแล้วนะครับต่อไปก็จะทำการวัด108เซนเช่นกันนะครับในตำแหน่งของ จันทันตัวสุดท้ายนะครับที่อยู่ใกล้กับสันจะเข้เช่นกันนะครับ ครับ ก็ทำการขีด mark ไว้นะครับในตำแหน่งที่108เซนได้ลักษณะเป็นเช่นนี้ก็ทำการขีดฉากเอาไว้นะครับ ครับต่อไปก็ทำการตีตะปูนะครับเพื่อที่จะทำการขึงเชือกนะครับ ครับเมื่อขึงเชือกเป็นที่แน่นแล้วก็ดึงไปผูก ไว้ในตำแหน่งแรกนะครับที่ทำการวัดเอาไว้นะครับ ครับเพื่อนครับเมื่อได้ทำการขึงเชือกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในด้านยาวนี้นะครับสำหรับด้านสั้นนั้นนะครับ ก็ได้ทำการขึงเชือกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับก็จะทำลักษณะเดียวกันนะครับก็คือวัดมาจากแปตัวบนนะครับ108เซนนะครับก็ทำการขึงเชือกเอาไว้ ครับขั้นตอนต่อไปหลังจากการขึงเชือกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ให้ทำการทิ้งดิ่งนะครับ ครับก็จะดิ่งในแนวของเชือกลงมานะครับ ได้ในตำแหน่งตรงไหนก็ทำการขีด mark เอาไว้นะครับ ครับเมื่อขีดเป็นที่เรียบร้อยขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการขีดด้วยฉากนะครับ ครับการตัดแบบนี้เขาเรียกว่าการตัด แนวดิ่งนะครับ ครับก็จะทำลักษณะเป็นเช่นนี้ทุกๆตัวไปนะครับ เมื่อทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการ หาตำแหน่งของ สันจะเข้นะครับเพื่อนเพื่อนครับ ครับ ต่อไปก็ จะเป็นวิธีการหาตำแหน่ง ของสันจะเข้นะครับเพื่อที่จะตัดหางของสันจะเข้นะครับสำหรับไม้สันจะเข้ตัวนี้นะครับ ก็มีเนื้อที่ขาดอยู่นะครับก็ทีมงาน watcharin DIY ก็ทำการเอาไม้กระดานบางๆนะมาแปะไว้เพื่อในการหาค่าหาตำแหน่งได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับครับ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการหาตำแหน่งในการตัดของสันจะเข้ตัวนี้นะครับครับสำหรับเชือกที่เราได้ทำการขึงไว้ ทั้งซ้ายและขวานั้นได้ทำการดิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นนะครับต่อไปนี้ก็ให้ทำการถอดตะปูตัวนี้ออกเพื่อที่จะเอาเชือกมาดึงนะครับ จะดึงเชือกมาได้หนึ่งทางนะครับส่วนอีกทางหนึ่งก็จะดึงตรงนี้นะครับ ครับสำหรับเชือกสองเส้นนี้นะครับทั้ง ซ้ายและขวานะครับก็จะเอามาดึงเพื่อที่จะให้ผ่านในตำแหน่งที่ตะปูตีไว้หรือที่เราได้ทำการขีด mark ไว้นะครับทั้งซ้ายและขวานะครับเมื่อเราดึงผ่านทั้งสองจุดนะครับเชือกในตำแหน่งนี้ก็จะเป็นรูปกากบาทแบบนี้นะครับสำหรับมุมกากบาทนี้นะครับก็จะต้องทำการดันหรือดึง ของไม้สันจะเข้นี้เพื่อที่จะให้เข้าในกึ่งกลางหลังไม้พอดีสำหรับกากบาทตัวนี้นะครับต่อไปนี้ก็จะทำการใช้ไม้ในการตีล็อกเพื่อที่จะทำการ ดัดหรือดึง สันจะเข้ตัวนี้ให้ได้ตำแหน่งนะครับ ครับนายช่างพยักอยู่ตรงนั้นนะคอยผมตรงนั้น จะใช้ไม้ตัวนี้เลยนะครับ ตีล็อกไว้ตรงนี้ตัวนี้ก็สามารถนายช่างลองดันมาดูดิ ว่าจะขยับได้ไหมดันมาดู ขยับได้นะครับดึงลองดึงดูอีกนะครับดึงดันโอเคนะครับสามารถขยับได้แล้ว ต่อไปผมก็จะตีไว้อีกด้านหนึ่งนะครับ ขอส่งไม้มาหนึ่งตัวครับ
มาเร็วไปดูนี่เยอะดูนี่
ครับก็เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ครับเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับต่อไปนี้ผมก็จะหาตำแหน่งในการที่จะขีดเพื่อที่จะทำการตัดนะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นวิธีการดัดไม้นะครับตัวนี้ผมจะดึง ดูตำแหน่งนะครับ เอาดันมาอีกนะครับประมาณ1 เซนนะครับ นิดเดียวเอาคาไว้ตรงนั้นก่อนนะครับ เดี๋ยวดันมานิดนึงครับ โอเคนะครับตำแหน่งของสันจะเข้พอดีแล้วนะครับกากบาทเข้าหลังไม้พอดีทำการตีล็อกไว้เลยนะครับ ครับตีล็อกไว้เลยนะครับ โอเคครับ ครับเมื่อได้ในทิศทางนี้แล้วนะครับต่อไปสำหรับด้านนี้นะครับ ผมก็จะเช็คดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับด้านนี้ก็เข้าพอดีนะครับสำหรับหลังไม้ก็ทำการตีตะปูยึดได้เลยนะครับ
ตัวนึงเลย
ครับเพราะว่าเมื่อทำการดัดไม้ สันจะเข้เป็นแนวเส้นตรงเรียบร้อยแล้วต่อไปก็ทำการดึงเชือกผ่านนะครับผ่านมายังตำแหน่งที่ต้องการนะครับในตำแหน่งนี้
ทำนี้
เมื่อดึงผ่านมาแล้วนะครับได้ในตำแหน่งไหนนะครับที่เหลี่ยมไม้ของ สันจะเข้ตัวนี้นะครับก็ให้ทำการ ขีดมาร์กไว้นะครับเพื่อที่จะทำการ ทิ้งดิ่งในการตัดนะครับสำหรับด้านนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปก็อาจจะดึงด้านนี้มาอีกนะครับ ด้านนี้ก็จะดึงให้ผ่านในตำแหน่งของจุดที่เราได้ทำการขีด mark เอาไว้นะครับ ครับเมื่อได้ทุกอย่างพร้อมแล้วก็ทำการขีด mark เอาไว้นะครับก็ได้ลักษณะแบบนี้นะครับขั้นตอนต่อไปก็จะทำการทิ้งดิ่งลงไปแล้วก็ทำการตัดกันเลยนะครับเพื่อนเพื่อน ครับเมื่อได้ทำการตัดด้วยวงเดือนเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้ หางของสันจะเข้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับส่วนตรงนี้เป็นเนื้อไม้ที่แหว่งนะครับก่อนการติดแปรก็ใช้ไม้มาแปะเสริมได้นะครับต่อไปก็จะทำการตัดตัวต่อไปนะครับ สำหรับตัวต่อไปนี้ก็จะตัดปรับวงเดือนเป็นมุมจาก 90 นะครับสำหรับตัวนี้ก็จะต้องทำการปรับวงเดือนอยู่ที่ 45 นะครับในการตัดนะครับ เสียบปลั๊กก่อนครับ เสียบปลั๊กไว้ จะทำการตัดต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ ครับตัวต่อไปก็เป็นสันจะเข้นะครับก็ทำการปรับ เลื่อยวงเดือนให้เป็นรูปของ45 องศานะครับครับเมื่อได้แล้วก็ทำการด้านนี้ก็ต้องทำการตัดลงนะครับ ต้องระวังหน่อยนะครับในการใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะครับการตัดลงนี้จะลำบากนะครับเพราะว่ามองเส้นไม่ค่อยเห็นนะครับ มองเส้นยากนะครับ ครับเมื่อได้เป็นที่เรียบร้อยต่อไปก็ตัดอีกด้านหนึ่งนะครับสำหรับด้านนี้ก็จะ ตัดขึ้นนะครับ ตัดขึ้นนี้ก็จะมองง่ายหน่อยนะครับ ครับเมื่อทำการตัด หางของจันทันเรียบร้อยแล้วหนึ่งด้านนะครับด้านนี้ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ครับต่อไปก็ด้านนี้ก็ได้ทำการ ตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อตัด หางของจันทันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการติดแปรตัวสุดท้ายนะครับ สำหรับตัวสุดท้ายนี้ก็ วัดลงมาจากแปรตัวที่2นั้นนะครับลงมา1 เมตรนะครับได้ตำแหน่งไหนก็จะเป็นหลังไม้นิ้วครึ่ง3นะครับทำการ มาร์กตำแหน่งใน100ทำการขึงเชือก ก็ทำการตีไม้นิ้วครึ่ง3เป็นแปรได้เลยนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ ครับเมื่อได้ทำการ หาตำแหน่งการตัด หรือการตั้งค่าของสันจะเข้ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ทำการตัด สันจะเข้ ในแนวดิ่งเพื่อที่จะเตรียมพร้อมในการติดตั้งไม้เชิงชายนะครับ ต่อไปก็ได้ทำการติดไม้แปร โดยรอบนะครับ ครับสำหรับลักษณะงานนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ใช้ไม้มาประกบไว้นะครับเพราะว่าในตำแหน่งของสันจะเข้นั้นนะครับไม้ก็ขาดหายไปแหว่งไปนะครับ ก็ได้ทำการ เอาไม้มาแปะเสริมไว้ทำการ ประกบไว้กับ สันจะเข้นะครับเพื่อที่จะรองรับแปนะครับ ครับเมื่อติดตั้งไม้แปโดยรอบแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปทีมงาน watcharin DIY ก็ได้ทำการ ติดไม้ประกบสัน จะเข้นะครับเพื่อที่จะรองรับ กระเบื้องนะครับ ครับสำหรับไม้ติด ในแนวของสันจะเข้นะครับเพื่อที่จะรองรับกระเบื้องนั้นนะครับ ก็จะใช้เป็นไม้นิ้วครึ่ง3นะครับ2ตัวนะครับ ก็จะประกบเอาไว้อยู่ทั้งซ้ายและขวามีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ครับต่อไปก็อาจจะเป็นไม้นะครับซึ่งจะ ประกบไว้กับสันจะเข้ตัวด้านบนนะครับเพื่อที่จะรองรับกระเบื้องหลังคาที่จะมุงที่จะสอดเข้าไปทางใต้หน้าจั่วนะครับเพื่อนเพื่อนครับ ครับเมื่อได้ทำการ ติดตั้งไม้ ประกบสันจะเข้นะครับเพื่อที่จะรองรับกระเบื้องแล้วเสร็จทุกๆตัวนะครับแสดงว่า หานหลังคา ทรงมะนิลานั้นนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยสำหรับในงานไม้นะครับ ครับส่วนนี้ก็ยังเหลืออีกตัวนะครับสำหรับในการประกบนะครับ ก็หาตำแหน่งอยู่นะครับ เพื่อนเพื่อนครับ สำหรับวิธีการตัดหางจันทันนะครับและก็ตัดหางสันจะเข้นั้นนะครับเพื่อที่จะได้ทำการติดแปรตัวสุดท้ายนะครับพร้อมงานรองรับไม้เชิงชาย นะครับก็ได้ทำการสาธิตปฏิบัติจนเป็นที่แล้วเสร็จแล้วนะครับ ครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ผม watcharin DIY และทีมงาน watcharin DIY ทุกคนนะครับต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม watcharin DIY กันมาตลอดนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆท่านโชคดีมีความสุขมากๆนะครับพบกันใหม่ในคลิปตอนต่อไปนะครับ เพื่อนเพื่อนครับ